นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมปจิชามินาสังสิโม พมมาจะมหาเทวาสพเพยคาปรายันติพมมาจะมหาเทวาอภิราภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาราโภภวันตุเมมิเตภาหุหติพุทธมาอาอุนะโมพุทธายะวิระทโยวิระโคนายังวิระอิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือสัมปจิชามินาสังสิโม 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 พมมาจะมหาเทวาสพเพยคาปรายันติพมมาจะมหาเทวาอภิราภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาราโภภวันตุเมมิเตภาหุหติพุทธมะอาอุนะโมพุทธายะวิระทโยวิระโคนายังวิระอิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ